มารีวิวรางวัลสไปซี่กัน และตอนที่ฉันอยู่3/1อนะอ3/1ได้ ทางวิชาการได้ 98.22 กระจอกมาก แล้วก็ ไม่ใช่ เดี๋ยวทุกคนนะ ทักษะทางวิชาการตอนอ3/1คะแนนได้แค่221โดยที่เต็มคือ225คิดเป็นร้อยละ 98.22 เมื่อเทียบกับ100ฮะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอก พัฒนาการ4ด้าน มันกระจอกปะ ได้112คะแนนเต็มคือ126ถ้าเป็นคิดร้อยละอันนี้กระจอกว่า ได้ 88.89 คะแนนเต็มคือ100อี อันนี้ตอน3/1เป็น ภาคเรียนที่2นะ ได้ 218.50 เมื่อเทียบกับ225นี่ฉันกระจอกกว่าเดิมอีกเหรอม.3อ่ะ 97.11 100อี 90.48 100เอ๊ะ ถ้าเป็นรายงานผลเรียนภาคฤดูร้อนปี2566ปีชั้นป.1/3 คะแนนรวม494แย่จัง แล้วก็คิดเป็นร้อยละ 82.33 ที่กระจกมาก แล้วก็อันนี้ การภาคเรียนที่1ก็ 94.50 เฮ้ยเดี๋ยว แล้ว ฉันกระจอกกว่าอันนี้อีกเหรอ ฉันกระจอกกับป.1ไปนิดหน่อย อันนี้ 95.43 ไปภาคเรียนที่1กลางภาคเรียนที่2ได้ 96.50 ตอน 1/3 เหมือนเดิมตอนรวมทั้งหมด 95.54 เกรดเฉลี่ยนี่ดีสุดๆ รวมตลอดปีการศึกษา เต็ม 2,800 ได้ 2,675 เยี่ยมอยู่นะ อันนี้ 2/3 96.76 อันนี้ ตอนไปภาคเรียนที่1 97.31 การภาคเรียนที่2 94.323 ส่วนการภาคเรียนที่2ยังไม่มาไม่ใช่ ปลายภาคเรียนที่2ยังไม่มาเพราะว่าผมจะกำลังจะขึ้นป.3 แล้วอันนี้โรงเรียนอัสสัมชัญระยองขอมอบเกียรติบัตร ฉบับนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่าเด็กชายทิพวิทย์ ปามนูได้รางวัลคะแนนรวมยอดเยี่ยมคณิตศาสตร์เย้ฉันทำสิ่งที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์ได้แล้ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1 ปีการศึกษา 2566 ขอให้รักษาความสามารถและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นตลอดไป มอบไว้ให้ณวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ซาบซึ้งจริงๆ แล้วก็ หน้าต่อไปหน้า Cambridge English ฮ่าฮ่าฉันก็ได้ English เหมือนกันนะทุกคนขอบอกไว้ให้เลย That this certified that Timawit Pamanu took YLE starter on 11 April 2024 in Bangkok and was awarded in the following: reading and writing 5 I listening 5 speaking 5 เออเขากำลังพูดว่า this certified that ที่มาวิปนุนั่นก็แสดงว่าผม took YLE starter ได้ YLE starter on 11 April 2024 ก็คือในวันที่ 11 เมษายน พศ 2567 in Bangkok ในกรุงเทพ เดี๋ยว ฉันอยู่ที่ระยองนะ เฮ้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 อย่าหลอกฉัน and was awarded the following และได้รางวัลตามอันนี้ reading and writing 5 ก็คือ อ่านและเขียน 5 คะแนน อันนี้คือคะแนนเต็มนะ 5 เออ listening ฟัง ฟังแล้วระบายเขียนอะไร5แล้วก็ speaking พูด พูดภาษาอังกฤษออกมา ให้ครูต่างชาติได้ยิน5แล้วก็มีอีกทุกคนมีอีกนะ ขอบอกให้เลย ตอนนี้ผมจะเอานี่แล้วนะ เออ fire อันนี้ mover that's this certified that ทีมวิทย์ปามานุทุก YLE mover on 14 December 2024 in Bangkok and was awarded the following: reading and writing 5 listening 5 speaking 5 อ่ะเขาแปลว่า นี่ certify ฉันอะก็คือว่าให้เกียรติผมอะว่าเราอะได้ YLE Mover ในวันที่ 14 ธันวาคม พศ 2567 ในกรุงเทพมหานคร เอาอีกแล้วสิ and was award the following และได้รางวัลตามนี้ reading and writing และที่ผมพูดไปแล้ว อ่านและเขียน 5 listening ฟังแล้วเขียนระบาย 5 แล้วก็ speaking พูด ออกเสียงให้คุณครูได้ฟัง คุณครูต่างชาติเลยนะ5ตึ๊ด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  และไม่ได้มีแค่นี้นะ ทุกคนผมได้เกรดเกือบ A แล้ว คือตอนนี้ผมที่เกรด B แต่ว่าผมใกล้ถึง B1 แล้วอะทุกคน ผมใกล้ถึง B1 แล้ว แล้วก็นี่สหกรณ์ออมทรัพย์ธุรกิจก๊าซปตท.จำกัด มอบเกียรติบัตรฉบับนี้ให้ไว้เพื่อแสดงว่าเด็กชายทิมวิปมนุษย์ได้รับทุนการศึกษาประเภทเรียนดี ในระดับประถมศึกษาตอนต้นในเนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีสหกรณ์ออมทรัพย์ธุรกิจก๊าซปตท.จำกัด ให้ไว้ณวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ขอให้ประสบความสุขความเจริญตลอดไป ข้อมูลการฉีดวะ ทุกคนขอบอกเลยนะว่า อันนี้ก็ได้ ดีดีดีเย้ ทุกคน เต็ม3นี่ก็ อันนี้ตอนที่ผมเนอร์เซอรี่นะ This is to certify that ที่มาวิปมนุ has complete Pingu English Basic Level 1 date 13 March 2020 คือเนี่ย ใช่ เนี่ย certify เราอะ ว่าเราอะ2020ว่าเราอะได้ finish is Pingu English ไปแล้วในวันที่ 13 มีนาคม พศ 2563 และฉันก็ไปเรียนอัสสัมชัญต่อ และสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นทำให้ฉัน ขึ้น ทุกคนไปติดตามผมด้วยนะ ผมฉลาดมาก ถ้าใครอยากให้ผมแก้โจทย์คณิตศาสตร์โจทย์ได้เลยนะ ผมทำได้บวกลบคูณหารได้หมด แต่ขออย่าเป็นเศษก็แล้วกัน ผมไม่ค่อยจำได้แล้วตอนนี้เศษอะ เศษส่วนอะ ตอนป.2 เรียนเศษแต่ไม่ได้เรียนส่วนแต่แมทอะเรียนเศษส่วนเลย คือแต่มันไม่ได้ยากมากอะแค่มันต้องนับเฉยๆมันไม่ได้ต้อง คูณหารเลย คือมันเป็นแค่ตัวเลขเฉยๆไม่ได้มีอะไรสำคัญมากและตอนนี้ทุกคน เราจะพาไป เที่ยวด้านนอกนิดหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกกันนะคะ แม่จะอนุญาตหรือเปล่า อ่ะทุกคน ผมจะให้ดูด้านนอกนะว่าแตงกวาเขาซนแค่ไหน ใช่ซนขนาดถึงว่าผมมองไม่เห็นนะ และขอบอกเลยว่า ตอนเนี้ย เออจะจากไปแล้ว พร้อมกับสิ่งบาบาสิ่งนี้ on the board มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ มันก็คือคอมพิวเตอร์ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่แย่ที่สุดที่ผมกำลังจะทำก่อนที่ผมจะ bye bye ท้ายคลิปนะครับ คือสิ่งนี้ผมก็ได้รีวิวไปแล้วในวันที่ 1 มีนาคมพศ 2029 สิ่ง bye bye นะครับทุกคนกับสิ่งนี้ครับ bye